อ่ะ
แขนนี้ ก็ยังชั่วแล้ว นิ่มแล้ว กูเตี้ยมันแข็งกระด้างครับ นี่ คอนี่มันบวม ก็สีดีขึ้นแล้วครับ เนี่ยแต่ยามันหมดครับ อยากได้ยา มาหยอดเพิ่ม
อืม
ก็แค่นี้แหละครับ
และและ
ส่วนขานี่มันดี
และแขนโยกได้เหรอ
ยกได้
ลองโยกให้เปิ้นพอ เอออ่ะ ลองยกแค่แค่คนเดียวไม่ต้องเอามือช่วย
อืม
อ่ายกได้ประมาณไหนอ่ะ
อืม
แขนยกได้ประมาณนี้
ยกได้ประมาณเนี้ยแขน
อ่า อ่า
พอบวมนี่ก็รู้สึกว่าดีขึ้น
อืม
ดีขึ้นจัดหนัก
อืม
คอนี่ดีขึ้นจัดหนัก ยามันหมดแล้ว
อ่าบอกเปิ้น
อืม
ยาหมดก็อยากได้ยาก็ว่าไป
อืมอยากได้ยามาเพิ่ม